อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเป็นประจำทุกวัน วันนี้พามาดูนะครับผักหวานป่า สาเหตุที่พามาดูนะครับเมื่อหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับเขาไม่งอกนะครับ ไม่มียอดเลยนะครับ ฤดูหนาวนะครับ แม้กระทั่งผักหวานป่าก็พักตัวเช่นกันบอนสีก็พักตัวนะครับผักหวานป่าก็พักตัวเช่นกันมีหลายๆต้นหลายๆอย่างนะครับ เพาะแล้วนะครับเขาไม่งอกก็มีลองเพาะมาหลายอย่างนะครับช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาไม่ค่อยงอกหลายๆอย่างเลยนะครับ ดังนั้นการปลูกการเพาะนะครับแนะนำให้คาดการไว้นะครับว่าช่วงไหนเราเพาะแล้วนะครับจะไปเจอหน้าหนาวหรือเปล่านะครับถ้าเจอหน้าหนาวก็ไม่ค่อยงอกหลายๆท่านที่เป็นเกษตรกรนะครับก็คงจะเห็นนะครับว่าหว่านถั่วเหลืองในช่วงหน้าหนาวหว่านข้าวในช่วงหน้าหนาวไม่งอกเช่นกันนะครับ ช่วงนี้เขาก็แตกออกมากิ่งโตๆแบบนี้เลยนะครับ กิ่งแบบโตๆขึ้นมามีก้านมาด้วยมีกิ่งมาด้วย ช่วงนี้จะเป็นกิ่งกระโดงนะครับแบบนี้เรียกกิ่งกระโดงนะครับ หนึ่งกิ่งก็ได้หลายกิ่งเล็กๆนะครับ แต่ออกด้านข้างนะครับดีกว่าเราปล่อยให้ หลายๆกิ่งขึ้นมาแล้วก็ซ้อนๆกันนะครับแบบนั้นเก็บยากนะถ้าแบบนี้ก็เก็บง่ายหน่อย เราก็พยายามตอนนะครับ กิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งด้านหน้าด้านหลังก็จะได้พุ่มใหญ่ๆสำหรับบอนสีที่อยู่ในป่าผักหวานนะครับก็ เดินมาดูนะครับสภาพนะครับน่าจะ ขาดน้ำนะครับก็คือใบของเขาแห้งเหี่ยว น่าจะขาดน้ำเนื่องจากว่าเรารดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับผักหวานป่า บอนสีอาจจะ สำหรับบอนสีแล้วอาจจะไม่เพียงพอนะครับ เขาน่าจะต้องการน้ำเยอะกว่านี้นะครับ ดังนั้นหลายๆต้นก็ยังไม่งอกเช่นกันนะครับ ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่ง สำหรับ หนึ่งถึงสาม กระถางพ่อค้าคิดเหมาๆที่ห้าสิบบาทสำหรับลูกค้าที่รับสี่กระถางขึ้นไปเดือนกุมภาพันธ์พ่อค้าจัดโปรโมชั่น รับมากกว่าสี่กระถางจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทาง อัญญา บอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการเดินทาง ลูกค้าท่านใดสนใจบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร โทรมาแล้วพ่อค้าไม่รับสาย เดี๋ยวพ่อค้าติดต่อกลับไลน์มาแล้วนะครับพ่อค้ากลับไปหาสมุดจดเดี๋ยวพ่อค้าจะรีบรับออเดอร์ให้ทันที เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับโชคเพิ่มทรัพย์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง โชคเพิ่มทรัพย์หน้าสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ กัดสีมาแล้วทุกใบ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับโชคเพิ่มทรัพย์กระถางที่หนึ่ง โชคเพิ่มทรัพย์กระถางที่สองมีสองต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีมาแล้วทั้งสองต้น โชคเพิ่มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางใบดกๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ ถ้าปลูกสองต้นในกระถางนะครับจะกัดสีช้าสักนิดหนึ่งเนื่องจาก แย่งธาตุอาหารกันแล้วก็ลำต้นของเขาโตมากเมื่อเทียบกับกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับโชคเพิ่มทรัพย์กระถางที่สอง ใครอยากได้ฟอร์มโตๆนะครับ ไม่ต้องซื้อสองต้นมารวมกันถ้าซื้อสองต้นมารวมกันเขาก็จะทิ้งใบเยอะ แต่ถ้าได้ฟอร์มสองต้นในกระถางแบบนี้ไปนะครับ สามารถรัดไซส์กระถางเขาจะโตเร็วขึ้น รวยล้นฟ้าฟอร์มสองต้นในกระถาง รวยล้นฟ้าฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดกระดูกสวยๆ กัดสีชัดๆรวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีสวยๆให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับรวยล้นฟ้า เพชรนินจินดาฟอร์มสองต้นในกระถาง กระดูกสวยๆเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วเพชรนินจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเพชรนินจินดาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ บุรพาราชันฟอร์มสองต้นในกระถาง บุรพาราชันฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง บุรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บุรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บุรพาราชันกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน บุรพาราชันกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับบุรพาราชันเป็นบอนทรงฉัตรก็คือใบของเขาเกิดขึ้นมาเสมอกัน กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ปราสาททองฟอร์มสองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ปราสาททองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยๆสำหรับหลอดใหม่ ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับหนึ่งต้นโตๆให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีมาแล้วสวยทั้งคู่ เทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเทพดาราให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทรัพย์พนมฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้ว ทรัพย์พนมฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทรัพย์พนมกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทรัพย์พนมกระถางที่สองฟอร์มสองต้นโตๆกัดสีสวยๆทรัพย์พนมกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับทรัพย์พนมกระถางที่สองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ วาสุกีฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง วาสุกีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวาสุกีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง วาสุกีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันฟอร์มใบดกๆวาสุกีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ วาสุกีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หยกมรกตฟอร์มสองต้นในกระถางพุ่มสวยๆสีเขียวมรกตหยกมรกตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหยกมรกตกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ รัตนสินฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งรัตนสินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับรัตนสินกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ รัตนสินกระถางที่สองปลายสวยๆฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ ฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ รัตนสินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับขอหน่อละสิบบาท กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรัตนสินฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ หลวงราชเสน่หากระถางที่หนึ่งฟอร์มสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นหนึ่งต้นเล็ก หลวงราชเสน่หากระถางนี้กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก หลวงราชเสน่หากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ คุณสุภาสีชมพูสวยๆฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ หน่อด้านซ้ายกับหน่อด้านขวา ฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับคุณสุภาสีชมพูสวยๆกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ คุณสุภากระถางที่สองฟอร์มสวยเช่นกันสีชมพูมาแล้วเต็มที่ กับสองหน่อด้านซ้ายกับด้านขวาด้านนี้ก็ เพิ่งจะโผล่นะครับ คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ สีเลิกงามสายลุ้น กัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อ สีเลือกงามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับสีเลือกงามสายลุ้นกระถางนี้ กัดสีสวยๆให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับกระถางที่หนึ่ง สีเลือกงามกระถางที่สองสีเลือกงามสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถาง สีเลือกงามสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ สีเลือกงามสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ ช้างเอราวัณ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ รัตนรุ่งโรจน์ฟอร์มสองต้นในกระถางเปิดด่างมาแล้ว รัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับรัตนรุ่งโรจน์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ รัตนรุ่งโรจน์กระถางที่สองสีสวยๆ เปิดด่างมาแล้ว รัตนรุ่งโรจน์กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ รัตนรุ่งโรจน์กระถางที่สองใบดกๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เศรษฐีสุพรรณฟอร์มสองต้นในกระถางหน้าสวยๆ เริ่มกัดสีมาเต็มแล้ว ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เรียกทรัพย์ฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีสวยมาแล้ว เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับเรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ พรพระร่วงฟอร์มหนึ่งต้นโตฟอร์มสองต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก ฟอร์มสองต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กพรพระร่วงกระถางนี้ ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับพรพระร่วงให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับฟอร์มโตๆหงสุวรรณฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับหงสุวรรณกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ หงสุวรรณกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางเป็นฟอร์มกอ หงสุวรรณฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทครับหงสุวรรณกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ พริกกับเกลือฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆ พริกกับเกลือกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบห้าบาทครับพริกกับเกลือกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เจ้าปอแก้วด่างน้อยสีชมพูสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเจ้าปอแก้วด่างน้อยให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฤาษีโคบุตรฟอร์มสามต้นในกระถาง ฤาษีโคบุตรฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับฤาษีโคบุตรให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับนางรักสด ฟอร์มสองต้นในกระถางนางรักสดฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายไม่ชัด นางรักสดกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับนางรักสดกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับนางรักสดป้ายน้อย นางรักสดกระถางที่สองป้ายน้อยเช่นกัน ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับนางรักสดกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับ บอนกาบสีสมบูรณ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง บอนกาบสีสมบูรณ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับอีกต้น เป็น อีกต้นน่าจะเป็นนพเก้าแผง สีสมบูรณ์กระถางนี้ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับสีสมบูรณ์ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ หนุมานขัดสมาธิฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานขัดสมาธิฟอร์มสองต้นในกระถางหนุมานขัดสมาธิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนุมานขัดสมาธิ พญานาคราชกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆ พญานาคราช กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง พญานาคราชกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสองหน่อด้านข้าง ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสองหน่อโตๆพญานาคราชกระถางที่สองให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพญานาคราชกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรจอมทองฟอร์มสองต้น ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสองต้นเล็กเพชรจอมทองฟอร์มหนึ่งต้นโตกับสองต้นเล็ก เพชรจอมทองป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับถ้าเข้าป้ายสวยๆแบบนี้ก็ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ เพชรจอมทองกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อเช่นกัน เพชรจอมทองกระถางนี้ มีทั้งป้ายเขียวและก็ป้ายชมพู กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับเพชรจอมทองกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทครับ หงส์ดารุณฟอร์มสองต้นในกระถาง หงส์ดารุณขอบชมพูสวยๆ หงส์ดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหงส์ดารุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พนมไพรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พนมไพรฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพนมไพรกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พนมไพรกระถางที่สองกัดสีมาแล้วเช่นกัน กัดสีหลายใบ พนมไพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพนมไพรกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เดือนพฤศจิกายนฟอร์มสองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มสวยๆ เดือนพฤศจิกายนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เดือนพฤศจิกายน วังพิกุลฟอร์มสองต้นในกระถางวังพิกุลกระถางที่หนึ่งเป็น ด่างน้อย วังพิกุลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับวังพิกุลกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ วังพิกุลกระถางที่สองเปิดด่างมาแล้ววังพิกุลกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ วังพิกุลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หนุมานหาวฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานหาวฟอร์มสองต้นในกระถางดอกไม้กัดสีสวยๆหนุมานหาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนุมานหาวกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หนุมานหาวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน หนุมานหาวกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนุมานหาวกระถางที่สอง นาคินเทวราชฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ นาคินเทวราชฟอร์มสองต้นหนึ่งหน่อหลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้ว นาคินเทวราชกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับนาคินเทวราชให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เล็บมังกร ฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเล็บด้านล่าง เล็บมังกรฟอร์มหนึ่งต้นหนึ่งหน่อด้านล่าง เล็บมังกรเริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเล็บมังกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรได้ไข่กระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ พรได้ไข่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพรได้ไข่กระถางที่หนึ่ง สีสวยๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พรได้ไข่กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พรไอ้ไข่กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางสีชมพูสวยๆ ฟอร์มสองต้นโตในกระถางพรไอ้ไข่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับพรไอ้ไข่กระถางที่สอง ดารานพรัตน์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเป็นฟอร์มเล็ก ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ดารานพรัตน์ฟอร์มเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทพเทวาสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพเทวาสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางสีสวยๆ เทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เทพเทวาสายลุ้นกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เทพเทวาสายลุ้นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพเทวาสายลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทเช่นกันครับเทพเทวาสายลุ้นกระถางที่สองให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับ เจ้าจักรพรรดิฟอร์มสวยๆเจ้าจักรพรรดิฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อหน่อโตแล้ว เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ฟอร์มสวยๆให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเทพเทวฤทธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฮกหลงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อฮกหลงฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ ตัดใหม่กัดสีมาสวยแล้วฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฮกหลงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หลงกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อหน่อโตโต หน่อโตโตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับฮกหลงกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มโตโตหน่อโตโตฮกหลงกระถางที่สามฟอร์มสองต้นกับสามหน่อด้านนี้หนึ่งหน่อ ด้านนี้อีกสองหน่อ สองต้นกับสามหน่อฮกหลงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแป๊บเดียวหน่อก็โตแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สาม นกหัสดายุ ฟอร์มสองต้นกับ สองหน่อ นกหัสดายุฟอร์มโตโตสองต้นกับสองหน่อ นกหัสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้าบาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับนกหัสดายุฟอร์มสองต้นกับสองหน่อ หงเหินกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หงเหินเริ่มกัดสีสวยๆมาแล้วหงเหินกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับหงเหินกระถางที่หนึ่ง หงเหินฟอร์มโตๆกระถางที่สองฟอร์มสามต้นกับสองหน่อ ฟอร์มสามต้นกับสองหน่อ หนึ่งหน่อครับเขาโผล่มาสองด้าน ฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อหงเหินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถาง หน่อครับ ลำต้นของเขาก็โต เกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ เกษตรศาสตร์กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ เกษตรศาสตร์กระถางที่สองฟอร์มโตโตฟอร์มสามต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา กระถางนี้พ่อค้าจัดโปรโมชั่นให้ที่ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทครับฟอร์มโตโตฟอร์มสามต้นในกระถาง เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ